Hello everybody สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับ English with Teacher James อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง noun and grammar นะครับคำว่า noun คำนี้นักเรียนคุ้นกันอยู่ดีอยู่แล้วนะครับ แปลว่าคำนามนะครับ และ grammar นะครับตัว G A G R A M M A R นะครับ grammar คำนี้แปลว่าไวยากรณ์นะครับ คือรูปแบบการเขียนประโยคนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือนะครับ ไปหน้าที่ 22 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำ3แบบฝึกหัดเลย วันนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะ แต่อย่าเพิ่งท้อนะ วันนี้ หน้าเดียวเนี่ยแต่ไม่ได้เขียนเยอะเลยนะ Exercise 1 นะครับ ก็คือแบบฝึกหัดที่ 1เรามาดูก่อนนะครับคำศัพท์นะครับ อ่านพร้อมครูเจมเลยนะ TV TV นะครับ TV ก็คือนี่เครื่องทีวีเลยนี่อย่างนี้เลย ตัว T กับตัวทีวีเนี่ยเขียนง่ายสุดแล้วนะ ถ้าเราจะแต่งประโยคแล้วเขียนทีวีตัว T ตัว V ก็เป็นคำนี้เลย ง่ายมาก ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต่อไป radio radio นะครับ แปลว่าวิทยุ สมัยนี้อาจจะหายากแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มันจะอยู่ในรถกันเยอะนะ ต่อไป clock clock นะครับ clock คำนี้แปลว่านาฬิกา นาฬิกาไม่ใช่นาฬิกาข้อมือนะ นาฬิกา ที่ครูเจมส์กำลังอธิบายเนี่ยคือนาฬิกาที่แขวนอยู่ที่ฝาผนังบ้านนะครับ เขาเรียกว่า clock อย่างนี้ละ clock นะครับ ต่อไป computer computer นะครับ คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ นั่นเองรู้จักกันเนาะ คำนี้ก็ถือว่าเป็นคำที่เรียกทับศัพท์ไปได้เลยนะ ฝรั่งเรียกคอมพิวเตอร์ คนไทยก็เรียกคอมพิวเตอร์ ส่วนเรียกคนใต้เรียกว่าคอมพิวเตอร์นั้น อย่างนี้ <laughs> ส่วนคนเหนือ คอมพิวเตอร์เจ้า อย่างนี้ไหม <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ครูเจมส์ล้อเล่น ครูเจมส์เล่นมุกให้เด็กๆฟัง นะครับ นักเรียนดูข้อต่อไป เป็นรูปหนังสือใช่ไหม หนังสือที่มีรูปโทรศัพท์ด้วย หมายความว่าต้องเป็นหนังสือจดเบอร์โทรศัพท์แน่นอน สมัยนี้อาจจะไม่มีแล้ว อาจจะจดในโทรศัพท์ไปแล้วนะ แต่ว่าเราเรียนรู้ไว้ก็พอนะครับ คำนี้อ่านว่า phone book phone book phone book แปลว่าหนังสือจด หนังสือโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ต่อไปคำนี้ bike B I K E bike คำนี้แปลว่าจักรยานนั่นเองจักรยาน ปั่นจักรยานนะครับ เนี่ยทีนี้นะครับในหน้านี้ ให้นักพอเขียนนักเรียนดูคำศัพท์เสร็จหมดแล้วนะครับ ให้นักเรียนคำศัพท์เหล่านี้เนี่ยไปเรียงตามภาพนะครับ ในหน้าที่ 22 นี้นะครับเนี่ยคุณเจมส์เดี๋ยวคุณเจมส์เปิดให้ดูนะ นักเรียนเอาโอ้ยมันอาจจะไม่ชัดเลยนะครับ เพราะว่าตัว นี่มันเป็นสีเขียว ในรูปทีวีนักเรียนก็เอาคำว่าทีวีมาใส่ในช่องทีวี รูปจักรยานข้อนี้ก็มาใส่ให้ตรงกับรูปจักรยานแค่นั้นนะครับ แบบฝึกหัดที่ 1 จบแล้วนะครับ ต่อไปแบบฝึกหัดที่ 2 นะครับ Exercise 2 นะครับ ทีนี้ในบทนี้นะครับในแบบฝึกหัดที่2เนี่ยค่อนข้างจะยากขึ้นมานิดนึงนะอีกระดับหนึ่ง แต่ถ้าครูเจมส์เชื่อได้เลยว่าถ้านักเรียนเข้าใจที่ครูเจมส์อธิบายหมดเนี่ยนักเรียนแต่งประโยคเก่งแล้วนะครูเจมส์มั่นใจได้เลย ตอนนี้เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะ อ่านครูเจมส์ตามโจทย์ครูเจมส์พร้อมกันนะ Mr. นะครับ MR อ่านว่า Mr. ใช้เรียกผู้ชายนะครับ Burton Burton อ่ะ Burton จุดแล้วก็ขีดไว้แล้วก็ book หมายความว่าโจทย์เนี่ยเขาให้เอาหนังสือเนี่ยให้แต่งเป็นของคุณเบอร์ตันนะครับ เราจะแต่งอย่างไรล่ะ แต่งง่ายมากเลยนะครับ อย่างแรกนักเรียนเขียน it is ก่อน it is ใช่ไหม แล้วคำว่า Mr. Burton มาใส่เลย เติมเครื่องหมาย apostrophe s ไป แล้วใส่คำว่า book เนี่ยแค่นี้ก็แปลว่าหนังสือของเบอร์ตันได้แล้ว เรามาแปลกันนะครับ it is แปลว่ามันคือ book หนังสือ คำนี้แปลว่าของ Mr. Burton มันคือหนังสือของเบอร์ตัน แค่นั้นง่ายๆ มาดูข้อต่อไปนะครับ Greg ชื่อ Greg นะ G R G E Greg คือชื่อผู้ชายหนึ่งคน Computer นะครับคำว่าคอมพิวเตอร์คือเครื่องคอม เวลาแต่งประโยคนะครับจะใช้คำว่า it is Greg's computer แปลว่ามันคือคอมพิวเตอร์ของ Greg นั่นเอง เข้าใจไหมถ้าบอกคุณเจมบอกว่าคอมพิวเตอร์ของคุณเจม it is James' computer แค่นั้นพอ แค่เปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนความหมายและแค่นั้นเองนะครับ อยากเป็นของใครก็ให้ใส่ชื่อคนนั้นไปนะครับ ต่อไปข้อต่อไปซุยนะครับ ไม่ใช่ชื่อซุยนะ คนชื่อซุยไม่มีซุย house ซุยคือผู้หญิงคนนี้ house ก็คือบ้าน หมายความว่าอย่างไร นักเรียนเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมนักเรียนเอาคำว่าซูอี้มาแทนผู้หญิงคนนี้ได้เลยเอาคำว่าซูอี้มาตอบตรงนี้ ส่วนคำว่า house ก็มาตอบตรงนี้ เข้าใจไหม นี่คุณเจมช่วยขนาดนี้แล้วนะ ต่อไปทอมแล้วก็ขีดแล้วก็ dog โจทย์เขาต้องการให้เราสื่อว่าเป็นสุนัขของคุณทอม เราจะตอบอย่างไรล่ะก็ตอบตามนี้เลยเหมือนที่คุณเจมส์เขียน It is Tom's dog มันคือ หมาหรือสุนัขเนี่ยของทอมนะครับแค่นั้น ไม่ยาก ช่องแรกก็นักเรียนเอาครูเจมส์แทนตัวอักษรตัวไหนเนี่ยก็เอาคำนั้นมาใส่เลย เจนนี่คือชื่อผู้หญิง ก็เอาคำว่าเจนนี่มาใส่ตรงนี้ ส่วนคำว่า school แปลว่าโรงเรียนก็คำว่า school มาใส่ตรงช่องนี้ ช่อง รูปบ้านอะรูปโรงเรียนนะครับอันนั้นนะอย่าเอาคำว่า school มาไว้หน้านะ จะเป็นโรงเรียนของเจน เป็นเจนนี่ของโรงเรียนนะงง งงเข้าไปอีกนะครับ ต่อไป Bill นะครับ Bill เนี่ยไม่ใช่แปลว่าบินนะแปลว่าชื่อคนเป็นชื่อคน Bill TV หมายความว่าโจทย์เนี่ยต้องการให้เป็นทีวีของ Bill หรือว่า Bill ของทีวี ถูกต้องนะครับมันต้องเป็นทีวีของ Bill อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้อง เอา Bill เนี่ยมาคำว่า Bill คำนั้นมาใส่แทนเด็กผู้ชายคนนั้นที่คุณเจมใส่ไว้ส่วนทีวีเนี่ยก็ใส่แทน เครื่องทีวีที่เป็นรูปภาพได้เลยนะครับ ก็แบบอันที่2ก็คือไปใส่ คำศัพท์แต่งประโยคมาที่ครูเจมแต่งให้เมื่อกี้ จดได้ลอกได้แต่ไม่ต้องวาดรูปนะ ที่ครูเจมวาดรูปเนี่ยครูเจมเนี่ยอยากให้นักเรียนเอาตัวอักษรมาใส่แทนรูปภาพเหล่านั้นแค่นั้นเอง ต่อไป exercise 3 นะครับก็คือแบบฝึกที่3แล้ว ทีนี้เป็นฝึก grammar แล้วสำหรับครูเจมว่ามันเป็น grammar อย่างหนึ่งนะ This is นะครับ จุดจุดจุด brother นะครับ น่าจะเห็น this ไหมคำแรกเลยของประโยค this คำนี้แปลว่า นี้สิ่งนี้ใกล้ๆนี่ this ใกล้ๆเนี่ยใกล้มือใกล้ๆถ้า that จะยาวๆอย่างนี้หน่อยไกล this is จุดจุดจุดนี่คือจุดจุดจุด brother นะครับพี่ชาย อ้าวแล้ว มันมีอยู่2 choice นะครับ2ตัวเลือกนักเรียนตอบข้อไหน A หรือ B ดี คำตอบคือข้อ A นะครับ ทำไมถึงตอบข้อ A ล่ะเพราะเรามาดูข้อ B ก่อนนะเรามาดูข้อ B ก่อน คำว่าข้อ B เนี่ย Harry อย่างเดียวเนี่ย ต้องเป็นประธานของประโยคนะครับ หมายความว่าอย่างไรเขาโจทย์เขาให้คำว่า brother มาแล้วเนี่ย แสดงว่า คำว่า Harry เนี่ยไม่เหมาะสมนะครับมันต้องมี apostrophe s เหมือนข้อที่ข้อ A อ่ะ ก็คือพี่ชายของ Harry นั่นเอง นึกออกไหม ถ้าด้านหลังเนี่ยไม่มี apostrophe s เนี่ยเอ้ยด้านหลังไม่มีคำว่า brother คำนี้คำสุดท้ายอ่ะ ให้นักเรียนใช้ค่อยตอบข้อ B ได้แต่ว่าข้อ0เนี่ย Harry เนี่ย มีคำว่า brother ตามหลังเนี่ยเลยต้องทำเครื่องหมาย apostrophe s ไว้แปลว่าพี่ชายของ Harry นี่คือที่มานะครับ เรามาดูโจทย์ข้อที่1มั่ง คุณยังก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเริ่มต้นจากเลข0นะ โจทย์ข้อที่1มันบอกว่า I am Cindy and this is จุดจุดจุด sister Anna เรามาดู I am ก่อน I am แปลว่าฉันคือ Cindy เพราะฉะนั้น Cindy เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประโยคนี้เลยนะครับ Cindy แค่บอกว่าฉันชื่อ Cindy นะแต่ Cindy เนี่ยมีน้องสาวหนึ่งคนนะคะชื่อแอนนา น้องสาวหนึ่งคนของฉันน่ะ นักเรียนว่าคำไหนครูเจมส์เคยสอนไปแล้ว คำว่า their ได้ไหม คำว่า their จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคำนามด้านหลังเนี่ยมีหลายคำ นึกออกไหมหลายตัวหลายอัน ต้องมี s อ่ะต้องเติม s ตรงตูดตรงเนี้ย s ต้องเติมตรงนี้ ไม่มี s ตรงตูดหมายความว่า their ตัดออกไปแล้วครับ ตอบข้อ B นะครับข้อนี้นะ เนี่ยวิเคราะห์ประมาณนี้นะครับ This is my I am Cindy and this is my sister Anna แค่นั้นนะครับ ต่อไปข้อ 2 we are พวกเราคือ brothers พวกเราคือพี่ชายน้องชายกันนะครับหลายคนเลยเติม s and this is จุดจุดจุด house คุณเจมขอถามว่า we คำนี้เนี่ยคู่กับคำไหนเหรอ we ใช้กับ his ไหม หรือ we ใช้กับคำว่า our ถ้าประธานเป็น we นะครับให้ใช้คำว่า our นะครับเพราะข้อ 2 นักเรียนตอบข้อ A นะครับ our We are brothers and it is our house นี่คือบ้านของเรา ส่วนข้อ 3 กับข้อ 3 4 5 ครูเจมส์จะให้นักเรียนทำเองแต่ครูเจมส์จะแบบแปลคำศัพท์ให้บางคำนะครับ ข้อที่ 3 มันบอกว่า this is my fish นี่คือปลาของฉัน จุดจุดจุด name is Goldie นะครับทีนี้นักเรียนดูคำว่าปลา จริงๆคำว่าปลาเนี่ยเป็นคำยกเว้นนะครับต่อเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องเติม s หรือ es แต่นักเรียนดูดีๆว่าคำว่า my นามคำว่า my เนี่ยหมายความว่าปลาเนี่ยน่าจะแปลว่า1ตัวนะปลา1ตัว ถ้าปลา1ตัวเนี่ยใช้ their ข้อ A ไม่ได้นะครับคำตอบก็เลยต้องตอบข้อ B นะครับ its เพราะคำว่า it เนี่ยคุณยังเคยบอกไปแล้วว่าแทนคำนามแค่1ตัวถูกไหม สัตว์สิ่งของสถานที่นะครับ3อย่าง นะครับ This is my fish its name is Goldie มันชื่อว่าไอ้ทอง <laughs> Goldie ก็มาจากคำว่าทองคำนั่นแหละลูก ข้อ4นี้ถือว่าเป็นการทดสอบความรู้นะครับ That is my จุดจุดจุดนั่นคือจุดจุดจุดของฉัน ใครเดีย คุณครูเจมบอกไปแล้วว่านะครับ เมื่อกี้ว่า grandmother คำนี้ถ้ามี apostrophe s อย่างข้อ A เนี่ย มันต้องมีคำนามตามหลังอีกคำหนึ่ง แต่ว่าในข้อ 4 เนี่ยมันไม่มีตามหลังเห็นไหมประโยคมันจุดสิ้นสุดตั้งแต่ขีด หมายความว่าข้อ A เนี่ยตัดออกไปเลยนะ เข้าใจเปล่า อ๋อ ผิด คุณครูเจมเพิ่งมาเห็นโจทย์นะครับเนี่ย จริงๆมันต้องมีคำว่า house นะครับคุณเจมเพิ่งเห็น ข้อ 4 จะมีคำว่า house ตามหลังอีกนะครับคุณเจมพิมพ์ตกไปนะขอโทษทีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อที่ 4 นะครับ ถ้ามีคำว่า house ตามหลังนี้เนี่ยข้อ A จึงเป็นข้อที่เป็นคำตอบนะครับ เพราะว่า คำนามเนี่ยติดกันเนี่ย มันจำเป็นต้องใส่ apostrophe s ไปนะเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ นะครับ apostrophe s that is grandmother's house นะครับ อันนี้เป็นความผิดของครูเจมเองนะข้อนี้ครูเจมลืมเติมคำว่า house อะนะข้อนี้ตอบข้อ A นะครับ ข้อ 4 นะ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ ข้อสุดท้ายละ that จุดจุดจุด pet dog นั่นคือจุดจุดจุดสัตว์เลี้ยงที่เป็นหมา อ้าว มันคือของใครกันแน่ล่ะทีนี้ ข้อ A มันบอกว่าเจน ข้อ B มันบอกว่า Jane's ของเจนอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 เนี่ยนะครับ นักเรียนดูอย่างเดียวก็พอว่าถ้ามีคำนามตามหลังเนี่ยให้ตอบข้อที่มี apostrophe s นะครับ ซึ่งข้อ A มันไม่มี มันมีแต่ชื่อคนว่าเจนอย่างเดียวเนี่ย ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นะครับ ข้อ 5 ตอบ B Jane's pet dog นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเนื้อหาวันนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะ แต่ว่าครูเจมั่นใจว่ามันเป็นความรู้ที่เหมาะสมนะครับ กับวัยของนักเรียนนะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ อ่านคำศัพท์บ่อยๆนะ ภาษาอังกฤษต้องอ่านบ่อยๆจริงๆนะครับลูก ครูเจมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย